สวัสดีครับ ผมตูนหลักพันนะครับ อี พี นี้นะครับก็มานำเสนอนะครับ รูปหล่อโบราณนะครับ หลวงปู่ทวดวัดบางนอนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหก นะครับผม นี่บางท่านก็เรียกว่าเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดพิมพ์หน้าแขกนะครับ นี่รุ่นนี้ก็จัดสร้างได้เหมือนหลวงปู่ทวดมากที่สุดนะครับ เนื่องจากปั้นจากหุ่นจากนิมิตของหลวงปู่ทวดที่ปรากฏจาก ปรากฏบนเล็บมือของคุณอนันต์นะครับ คณารักษ์นะครับ จากการอัญเชิญของอาจารย์ทวีทิวแสงนะครับผม ทิวแก้วนะครับ ขออภัยนะครับ นี่ คราวนี้เราจะมาส่งรายละเอียดกันดูก่อนนะครับ นี่เป็นลักษณะของหลวงปู่ทวดนั่ง อยู่บนแท่นนะครับ ด้านหน้านะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ด้านล่างนะครับ จะอุดด้วยมวลสารปี เก้าเจ็ด นะครับ แล้วก็บรรจุกริ่งนะครับ ฝาอุดก็เป็นชอช้างนะครับผม ย่อมาจากชีปะขาวนะครับ ก็คือเป็นอาสมของอาจารย์ทวีนั่นเองนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่นะครับ ใบหน้าของหลวงปู่ทวดนะครับ ใบหน้ากลมนะครับ กลมใหญ่นะครับ นี่ผิวพรรณเรียบตึงนะครับ เป็น มวลสารเนื้อโลหะผสมนะครับ นี่ดูนะครับ จีวรนะครับ คมชัดลึกนะครับ นี่ผิวพรรณเรียบตึงนะครับ นี่ดูนะครับ ขานะครับ เห็นมือหลวงปู่ทวดใหญ่นะครับ ขาก็มีความ คมชัดนะครับ นี่นั่งบนแท่นอาสนะนะครับ นี่ ด้านหน้านะครับ ดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลัง ดูนะครับ จีวรของหลวงปู่ทวดเป็นริ้วรอยคมชัดลึกนะครับ ผ้าสังกตินะครับ รัดคดนะครับ เป็นรอย คมชัดลึกนะครับ เป็นร่อง นี่ พระหล่อนะครับ นี่พื้นผิวก็เป็นลักษณะคล้ายๆเป็นผิวทรายนะครับ แต่ก็ต้องเรียบตึงนะครับผม นี่ ด้านหลังนะครับ คราวนี้มาดูด้านล่างนะครับ นี่ด้านล่างก็เป็นฝาทองแดงนะครับ ต่อโค้ดชอช้างนะครับ ชอช้างก็ย่อมาจากชีปะขาวนะครับเป็นอาสมของอาจารย์ทวีนะครับผม นี่ ฐานเรียบนะครับมีรอยแต่งตะไบเล็กน้อยนะครับ นี่เป็นบรรจุบรรจุกริ่งนะครับ นี่ นี่นะครับตามประวัติที่ผมได้สืบค้นดูนะครับ ก็หลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับก็พิธีการปลุกเสกก็เป็นเกจิชุดเดียว ของปีเก้าเจ็ดเลยนะครับ นั่นอาทิเช่นนะครับก็มีหลวงปู่ทิมนะครับอาจารย์นองแล้วก็หลวงพ่อด่วน วัดบางนอนนะครับ นี่แต่รุ่นนี้นี่พิเศษก็จะรวมเกจิสายเขาอ้อนะครับ แล้วก็เกจิสายระนองด้วยนะครับ รูปหล่อโบราณนี้ก็จัดสร้างจากชนวนเตารีดหลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้านะครับ และระฆังเก่าที่ชำรุดนะครับตะกรุดและแผ่นยันต่างๆอีกมากมายนะครับ นี่มีการเททองเสร็จนะครับแล้วก็แต่งพระนะครับ ก็ใส่ว่านเก้าเจ็ดและบรรจุเม็ดกริ่งนะครับอุดด้วย แผ่นตัวชอช้างนะครับที่ย่อมาจากชีปะขาวนะครับ เป็นอาสมของอาจารย์ทวีนะครับแล้วก็ได้เอาไปรมดำ แล้วก็อาบน้ำว่านนะครับถึงแล้วก็เข้าพิธีการปลุกเสกนะครับจำนวนการจัดสร้างนะครับ บางท่านก็ว่าแปดร้อยนะครับ บางท่านก็ว่าห้าร้อยองค์นะครับ นี่แต่ที่แน่ๆสร้างน้อยหายากนะครับ นี่เป็นรูปหล่อขนาดเล็กนะครับน่าบูชาน่าสะสมมากนะครับ นี่มีประสบการณ์ที่ดีนะครับ นี่เรื่องนี้อันตรายแน่นอนนะครับ นี่เรื่องราคาเล่นหานะครับก็ ปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นต้นๆนะครับ นี่น่าบูชาน่าสะสมมากนะครับ นี่ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่อง ดีๆของจังหวัดชุมพรนะครับจังหวัดระนอง รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ มานำเสนอกันอีกนะครับจะพยายามนำเสนอให้เกือบทุกรุ่นนะครับ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ นี่สามารถส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับ นี่ ยังลืมส่องด้านข้างนะครับเดี๋ยวส่องด้านข้างให้ดูก่อนนะครับ นี่ถ้าส่องจากด้านข้างนะครับก็จะพบเห็นร่องรอยการประกบนะครับ นี่เป็นเส้นร่องรอยการประกบขึ้นไปนะครับ นี่ นี่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่จะเห็นร่องรอยการประกบนะครับ นี่นะครับผม น่าบูชาน่าสะสมมากนะครับเป็นรูปหล่อโบหนึ่ง ของหลวงปู่ทวดวัดบางนอนนะครับ นี่ ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ